บอกว่าหนูเป็นลูกศิษย์ครู หนูต้องไม่นอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นสินนกอย่าคอยวาสนา เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญยิ่ง พอเสร็จแล้วเขาว่าแม่ช่วยดามควานมาแย่งว่านดังพุกทิ่มเข้าไปเลย นอนในแม่ปลุกพ่อลูกสาวขานการเฮ้อ นั่นหมายความว่า เห็นไหมฮะ เอาเรื่องธรรมชาติของไก่ป่า สอนคนทำมาหากิน แล้วก็สอนที่จริยธรรมคุณธรรมให้กับลูก มันเป็นบทที่วิเศษมากๆเลยมันเป็นวิถีชาวบ้านเอามาเรียนรู้ภาษาไทยในเพลง แล้วเสร็จแล้วคนอีสานว่ายังไงถ้าหมดเวลาแล้วบอก พอพักเที่ยงแล้วเหรอคะ เอาอีกหน่อยหนึ่ง นั่นหมายความว่า ภาคกลางก็ดีเหนือก็ดีอีสานก็ดีหรือใต้ก็ดีแล้วท่านจะทิ้งภาคกลางกับพี่น้องก็มองเฮ้ยเหนือก็เอาแล้วอีสานก็เอาแล้วใต้เอาแล้วแล้วภาคกลางล่ะ เจ้านกกาว่าเออเงยไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกนายห่ออุทร จึงคาบข้าวมา เผื่อจึงคาบเหยื่อมา ป้อนถนอมไว้ ในรังนอนชัดเจนนะครับ ไม่เหมือนไม่ตัดไม่ยาวหรือไม่สั้นกลางกลาง กำลังฟังแล้วนุ่มหูดี นะครับอันนี้ก็คือนำความคิดใหม่เชื่อมโยงความคิดเก่า ตรวจสอบการทำงานของนักเรียนอย่างมีระบบ นั่นหมายความว่าส่งไหม เข้าห้องช้าปรับ10 บาทใครขาดจ่าย50เงินลิบเป็นสมบัติของห้องหัวหน้าและรองเป็นผู้ตรวจสอบค่ะตั้งแต่เข้าเรียนเลยนะอาจารย์ผลงานเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนั่นหมายความว่าชัดเจนในกระบวนการที่เรา จะเป็นครูมืออาชีพว่างั้นเถิดต้องติดตามทุกกระบวนการ ขบวนการที่5ช่วยนักเรียนให้ได้รับสิ่งที่มีค่าที่สุด ให้ใจของอาจารย์คนอีสานยังให้ใจ เพราะเขาบอกว่า บอกยังไงครับสิ่งที่มีค่าฟังให้ดูให้ดีนะถ้าคนเป็นอีสานนี่จะรู้ ท่านไม่เป็นแต่ท่านเรียนรู้ภาษาอีสานเขาบอกว่ายังไงมาน้องมาเอามาพี่มาผมจะพาเราไปเที่ยวอีสานไปกินแกงเห็ดละโงกสดน้ำโกโก้ดอกตูมดอกบาน อีสานบ่อึดแนวกินผักอีหินและผักบุ้งผักหวานบ่เชื่อไปนั่งรถผ่านถิ่นอีสานอุดมส มบูรณ์จำพวกเห็ดปวกเห็ดไข่ดอกบางใหญ่ละขาวงามจุนพูนจุดจีหรือแมงจีนูนมันบินบอลละไควหน้าไควหลัง ชัดเจนเลยอาจารย์ เพราะอะไรเพราะสิ่งที่เขาโฆษณาเนี่ย มาน้องมามาพี่มาผมจะพาไปเที่ยวอีสานไปกินแกงเห็ดละโงกเห็ดนี้มันออกเป็นฤดู กาล เหมือนกับชาวกาญจนบุรีขายเห็ด โคน เห็นไหมอีสานมีเห็ดละโงกกาญจนบุรีมีเห็ดโคน พอเสร็จแล้วเขาบอกว่าอะไรครับ ไปกินแกงเห็ดละโงกซดน้ำโกโก้คำว่าซดน้ำโกโก้ต้องอร่อยมากๆ เหมือนเรากินต้มยำโอ้โหมันแผดมันเสบมันแสบปากมันร้อนแต่ว่าก็ยังกินเหมือนกินส้มตำที่อร่อย เหมือนกันนั่นหมายความว่า ลักษณะสิ่งที่ดีที่สุดการที่แบบเรามีความสุขกับการกินเห็นไหมฮะซดน้ำโกโก้ทั้งดอกตูมดอกบานซดน้ำโกโก้ดอกตูมดอกบานแปลว่าเขาเอาทั้งดอกตูมดอกบานก็คือมีอะไรก็ใส่ลงไปเป็นแกงสัมมปิ คนอีสานรู้เนาะสัมมปิคืออะไรก็คือทุกสิ่งทุกอย่างแกงสำรวมนั่นเองฮะ นั่นหมายความว่าใส่ทุกอย่างลงไปซดน้ำโกโก้ดอกตูมดอกบานอีสานบอกอึดแนวกินกินหมดเลยครับ ผักอีฮีนและผักบุ้งผักหวานผักอีฮีนมันเกิดเล็กๆในหนองน้ำผักบุ้งผักหวาน บ่เชื่อไปนั่งรถผ่านถิ่นอีสานอุดมสมบูรณ์พอฟังตรงนี้แล้วอยากไปไหมครับ อยากพอฟังอีกเพลงหนึ่ง ท้องทุ่งแห้งแล้งที่ภาคอีสาน มีชื่อกล่าวขาน ทุ่งกุราร้องไห้ ร้อนแดดแผดเผาเจียน ตายดังทะเลทรายน่าไปไหมฮะ นั่นหมายความว่า มันจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดหรือมันจะใกล้ตาย ฉะนั้น สิ่งที่ครูยกออกมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจนักเรียนเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องเข้าใจในบริบทว่าสิ่งที่ครูให้ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์สังคมการงานพื้นฐานอาชีพศิลปะวิทยาศาสตร์นะ อาจารย์ให้ไปตามภพภูมิแปลว่าอะไรตามที่อาจารย์ได้เตรียมเอาไว้นะครับแล้ววัดผลประเมินผลได้อันที่6ความสำเร็จไม่ใช่ชัยชนะ ปีนี้อาจารย์ส่งนักเรียนไปแข่งสารานุกรมอะไรเลยทั้งปี ผอ.บอกไม่ต้องเอา2ขั้น ไม่เป็นไรครับผอ.ผมทำใจได้ เพราะเราทำงาน สำเร็จอยู่ที่ใจ ไม่สำเร็จก็อยู่ที่ใจแต่ว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปอิจฉาตาร้อนใคร ทุกคนเป็นเพื่อนเราทุกคนเป็นชีวิตเราเหมือนกับเราเป็นชีวิตของทุกคนเหมือนกับวันนี้ ผมก็เป็นชีวิตของอาจารย์อาจารย์ก็เป็นชีวิตเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไม่ใช่ความสำเร็จความสำเร็จไม่ใช่ชัยชนะเพราะเด็กรุ่นนี้ผ่านไปเด็กรุ่นใหม่ก็ มาไม่เหมือนกับเราลบในสนามนะฮะสำเร็จแล้ว ปราบโจรโจรตายแล้วไม่มี ที่เราจะต้องไปปราบโจรคนเดิมอีกถูกไหมฮะตายแล้วคงไม่ออกกูก็จะตามมึงไปถึงนรกนั่นแหละว่าแล้วก็ยิงตัวเองโป้ง นี่ฮะชัยชนะ มันเกิดขึ้น แล้วก็ หมดไปในพริบตาเดียวนะฮะ อันที่ห้าความสามารถของผู้ รู้ความสามารถของผู้อื่น อื่นๆของผู้เรียนอาจารย์ใส่ตะแกรงคนไหนพูดเก่งคนไหนแต่งกลเก่งคนไหนร้องเก่งคนไหนแสดงเก่งฟังพูดอ่านเขียนอาจารย์แยกทักษะออกไป อาจารย์ก็จะเป็นปลาหมึกนะ ลวกเอาคนนั้นมือคนนี้สาวเอาคนนั้นคนนี้เก่งเรื่องเขียนคนนี้ลายมืออ่านคนนี้อ่านตัวรอตัวควบกล้ำชัดเจนตัวนี้แต่งกลเก่งกับเก่งฉันเก่งร่ายเก่งนั่นหมายความว่าอาจารย์เอามา รู้ความสามารถของเนี่ยคนไหนร้องเพลงประกวดชนะเลิศจับไป หาแวว ของเด็กที่ดีๆนี่ก็คือครูมืออาชีพที่จะ ก้าวให้สู่อาเซียนให้ทันเขาเราจะต้องเป็นผู้เจียระไนที่มองนักเรียนออกอย่างทะลุมีวิสัยทัศน์มองตัวทะลุตัวนักเรียน แผนพอร์ตมาตรฐานเป็นเรื่องที่อยู่ข้างหลังข้างๆแต่สายตาเราลึกกว่าแผนพอร์ตมาตรฐานใดๆ 8ให้นักเรียนรับผิดชอบตัวเองฉะนั้นผมบอกแล้วว่า ใครมาช้าปรับ10 บาทใครขาดจ่าย50เงินลิบเป็นสมบัติของห้องหัวหน้าและรองเป็นผู้รักษาแล้วมีทริคอื่นๆอีก หนูรับผิดกันเอง พื้นฐานสัปดาห์แรก2 สัปดาห์อาจารย์อาจจะดูบ้างต่อไปนั้นไว้ใจเขาแล้วเขาเป็นผู้นำแล้วและเป็นผู้ตามที่ดีแล้ว ไม่ต้องรับผิดชอบเลยเขาดูแลกันเองนะฮะแล้วเด็กเขาจะรู้ทุกคนเพราะว่าเขามีการตรวจสอบว่าคนไหนเข้ามาช้าจ่ายแล้วยังเพราะเวลาฉันเข้ามาฉันก็ต้องจ่ายฉะนั้นทุกคนยึดตามมารยาทแล้วผมบอกว่าเป็นภาพที่งามมากแล้วเราก็ชื่นชมลูกศิษย์ของเรามีความรับผิดชอบ มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่เราผูก เงื่อนขึ้นมาแล้วค่อยๆกระตุก เงื่อนนั้นให้หลุดออกว่าเขาหลุดอะไรแล้วผูกปมไว้ผูกปมไว้แล้วก็กระตุกเราเป็นคนกระตุกผูกปมไว้แล้วกระตุกฉะนั้นงานทุกอย่างมันจะคลายไปจนกระทั่งถึงปลายเทอมไม่มีเงื่อนใดๆเราก็สำเร็จนักเรียนก็สำเร็จนะครับ สุดท้ายข้อ9อย่าละเลยความสนุกตั้งแต่ เปิดเวทีมาจนกระทั่งถึงณเวลานี้อาจารย์จะไม่ละเลยความสนุกของผู้เข้าอบรมเลยเพราะทุกคนมีจิตความคิดและวิญญาณทุกคนอยากสนุกบางครั้งมาอบรมแล้วโอ๊ย จะพูดเบาอีหยังล่ะแม่ป้าบ่ฮู้เรื่องอยากนอนโอ้ นอนกัน ก็คือเมื่อคืนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาแล้วเป็นไง ก็มาง่วงนอนในห้องประชุมมันก็ไม่ได้อะไรพอป้า ไปอบรมมาวันหนึ่งได้อะไรไม่ได้อะไรเลยนอน แล้วไม่ได้อะไรสักหน่อยเหรอเอามาฝากหนูบ้างเทคนิคใหม่ๆก็หลับไปวานอนอ่ะ เนี่ยฮะฉะนั้น ความสนุกมันเกิดอะไรบางครั้งนักเรียนก็จะตอบอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์ละเลยความสนุกนักเรียนก็บอกง่วงนอนคุณครู เล่นเกมดึก ตอบไม่ได้เลยนะว่าเราจะแก้ยังไงนะครับฉะนั้น แจ้งผลการเรียนทันทีช้าไม่ได้ ตรวจเดี๋ยวนี้สอบเดี๋ยวนี้ วันนี้รู้อาจารย์จะตรวจเลยเพราะ ที่โรงเรียนสอบแล้วก็ไปเข้าเครื่องตรวจแยกให้ข้อไหนยากง่าย โรงเรียน นั่นสบายเลยครับข้อสอบเราได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐาน เครื่องตรวจมันทำให้หมดฉะนั้นตรวจทันทีบางครั้ง ลง Facebook นะจะสั่งงานนักเรียนพรุ่งนี้ให้เอาอะไรไปบ้างลง Facebook แล้วมันกระจายข่าวกันเอง ฝึกตั้งคำถามดีๆ ตัวอะไรเหมือนกอไก่เหมือนกอไก่เหมือนกอไก่ปากแหลมๆเหมือนกัน คิดได้เลยตัวอะไรเหมือนปอปลาตัดหางมานิดนึง ตั้งคำถามดีๆนะฮะ สุดท้ายครูหาวิธีสร้างงานให้น่าสนใจ โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านจะน่าสนใจอย่างไรไปรับประทานอาหารก่อน แล้วก็มาว่ากันหยุดสอนเมื่อครูขาดกิจกรรมกราบสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์เจริญมากเลยนะคะ แต่คุณครูไม่ต้องลุกไปที่ไหนนะคะนี่ต่อแถวยาวมากนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆเข้ามานะคะ เสิร์ฟข้างในเลยนะคะอาจารย์นั่งรอได้หรือว่า
โอ้โห คนนี้อยู่นานมากเลย
อาจารย์ค่ะอาจารย์อยู่ต่อกันก่อนนะคะหนูกลัวอาจารย์จะหลงมากเลยเพราะว่าห้องข้างๆเรานะคะอีกฝั่งหนึ่งเป็นเกมค่ะพิตตี้เยอะมากอาจารย์สู้พิตตี้ nanmeebooks ไม่ได้นะคะอาจารย์สวยสู้เราไม่ได้เลยคือเราหมองเลยนะคะอาจารย์ไปยืนข้างเขา ยังไม่หมด แบตเตอรี่ท่านยังไม่หมดท่านยังมีไฟต่ออีกช่วงบ่ายนะคะด้านอย.นะคะอาจารย์ ด้านอย.หนูมองไม่ขายตามเซเว่นนะคะ ตลอดเลยไปไม่ใช่เป็นอีกครั้งเดียวส่งมาให้ตลอดส่งมาให้ทางบรรณารักษ์ เองค่ะ แต่ครูบรรณารักษ์ที่น่ารักทุกคนเนี้ยมาเลยไม่เดินอีกหนึ่งรอบ